ยี่สิบ คำคมแรงบันดาลใจ หนึ่ง หลายคนมีชีวิตที่ล้มเหลวเพียงเพราะเขาตัดสินใจที่จะยอมแพ้ โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังเข้าใกล้ความสำเร็จมากแค่ไหนแล้ว โทมัส อัลวา เอดิสัน สอง คุณอยากรู้จักตัวตนของคุณไหม จงลงมือทำ การลงมือทำจะอธิบายตัวตนของคุณและนิยามตัวคุณได้ ทอมัส เจฟเฟอร์สัน สาม ผู้ชนะจะไม่ล้มเลิกอะไรง่ายๆ และผู้ที่ล้มเลิกอะไรง่ายๆ จะไม่มีทางชนะ วิน ลอมบาร์ดี สี่ ความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การที่ไม่เคยล้ม แต่คือการลุกขึ้นยืนหยัดในทุกครั้งที่เราล้ม ขงจื๊อ ห้า ทุกความฝันเป็นจริงได้ ถ้าเรามีความกล้าที่จะล่าฝัน วอลต์ ดิสนีย์ หก เล็งไปที่ดวงจันทร์ แม้จะพลาดแต่ก็อาจจะถึงดวงดาว ดับเบิลยู คริสเมนสโตน เจ็ด อนาคตจะเป็นของผู้ที่เชื่อมั่นในความฝันอันงดงามของตัวเอง เอเลนอร์ โรสเวลต์ แปด ความล้มเหลวจะชนะคนที่ขี้แพ้ แต่ความล้มเหลวจะเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ชนะ โรเบิร์ต คิโยซากิ เก้า ความอดทนนั้นขมขื่น แต่ผลของมันมักจะหอมหวาน อริสโตเติล สิบ เปลี่ยนชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้ อย่าเสี่ยงเดิมพันกับอนาคต ลงมือทำตอนนี้เลย อย่ามัวรีรอ ซีโมน เดอ โบรวัวร์ สิบเอ็ด คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จได้เลย เว้นแต่คุณจะรักในสิ่งที่คุณทำอยู่ เดล คาร์เนกี สิบสอง จงเริ่มต้นจากจุดที่คุณอยู่ โดยใช้สิ่งที่คุณมี ทำในสิ่งที่คุณทำได้ อาเธอร์ แอช สิบสาม ถ้าฉันมีเวลาแปดชั่วโมงในการตัดต้นไม้ ฉันจะใช้เวลาหกชั่วโมงในการลับขวานของฉัน อับราฮัม ลินคอล์น สิบสี่ อัจฉริยะเกิดจากแรงบันดาลใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากหยาดเหงื่อที่ลงมือทำ โทมัส อัลวา เอดิสัน สิบห้า ถ้าคุณฝันได้ คุณก็สามารถทำความฝันนั้นให้เป็นจริงได้ ซิก ซิกลา สิบหก การลงมือทำเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จ พาโบล ปิกัสโซ สิบเจ็ด คนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีความสามารถที่แตกต่างกันมากนัก แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะเข้าถึงศักยภาพของตัวเอง จอห์น แม็กซ์เวลล์ สิบแปด ฉันไม่เคยฝันถึงความสำเร็จ แต่ฉันทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ เอ็ดเด ลอเดอร์ สิบเก้า จงอย่าพยายามเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่จงพยายามเป็นคนที่มีคุณค่า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ยี่สิบ ความใฝ่ฝันเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ ความพากเพียรเป็นยานพาหนะที่จะพาคุณไปถึงความสำเร็จนั้น บิล แบรดลีย์